อ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา เร็ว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 ลูกเพจทุกคนเข้ามาเข้ามานะดูกันแล้วก็แชร์กันด้วยหน้าหมี นะแชร์ไปเลยแชร์ไปเลยลุงโทนี่เลิกขายบุหรี่แล้วเหรอจะให้กูทำอย่างเดียวเหรอไอ้หน้า ฮะ กูต้องทำหลายอย่างสิไม่พอกินเว้ยวันนี้เลิกขายบุหรี่มาขายโรตีนี่ขายโรตีนี่เห็นไหมนี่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 ลุงโทนี่ใช้แป้งอะไรแป้งกางูหรือเปล่าแป้งกางูไปทาไข่ไงหน้าหมี ฮะไปทาไข่มึง มึงได้ไหมไอ้หน้าหมี เออ นี่ของกินของกินโรตีสายไหมสายไหมสายไหมหรือสายหมออ้อยหมออ้อยไงหน้าหมี นี่ถ้าว่างๆมึงเอาซื้อแป้งกูไปอย่างเดียวแล้วไปดึงหมออ้อยมึงเอามาม้วนม้วนไอ้หน้าหมี อ่า ทำไมวันนี้ไม่มีพิตตี้มายืนข้างหลังด้วยอ๋อวันนี้งบหมดแต่อยากจะดูใช่ไหมอ่าได้ได้ลุงจัดให้มาช่วยช่วยพิตตี้หน่อย
อ๋อค่ะได้ค่ะได้
พิตตี้พิตตี้อ่า
ดนตรีมา
นี่เอาแป้งออกมานี่นะแล้วก็ม้วนไปม้วนไปอ่าพิตตี้ข้างหลังออฟไปนอนได้ไหมนี่เขาพิตตี้ไม่ใช่กันไอ้นาย อะไรของมึงฮะ เออ ขอบคุณขอบคุณทุกคน
โอเคค่ะ ขอคุณลุงนั่งก่อนได้เลยค่ะ
มันเป็นเป็นจุดขายของลุง
อ๋อ ตอนตอนพูดต้องพูดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ต้องต้องเป็นจุดขายของลุง
โอ้
เอามองในหน้าก็เหมือนอะไรหน้า ขอโทษนะลุงขอโทษนะ
โอเคเราคงได้ความรู้จากลุงโทนี่เป็นตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วมีอีกคนนึงค่ะ
ครับ มีนะครับ